สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้าเพื่อนๆมาวันนี้กินข้าวกับน้ำพริกปลาร้าต่อนๆนะคะปลาร้าต่อนๆไข่ต้มไข่ไก่กับไข่ห่านนะคะเดี๋ยวมาชิมกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ จริงๆยายอยากกินผักต้ม แต่ว่ามันมืดแล้วอ่ะ 4:30 4:30จะครึ่งแล้วแหละ มันมืดแล้วเนาะเนี่ยได้ผักต้มนะโอ้โหปลาร้าต่อนๆเอาพูดถึงโอ้ยไม่อยากจะพูดไม่อยากจะพูดแต่มันมืดแล้วเดี๋ยวค่อยกินวันหลังดีกว่าวันนี้เอาแค่นี้แหละเพื่อนๆไปธุระกลับมาเนาะเดี๋ยวมากินกันเนาะ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ยายต๊ะนะคะ มาเพื่อนๆกินกัน ไข่ไก่กับไข่ห่านรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันไข่ห่านมันจะออกแข็งแข็งกว่าไข่ ไก่เนาะไข่ห่านมันก็จะคล้ายๆไข่เป็ดนะแม่ยายว่าอยากเอาไปทำ มันจะแข็ง ทำไอ้นั่นอะ ทำไข่เค็ม มันได้กินนานแล้วน้ำพริกปลาร้าสดๆพอดีมันเหลืออยู่ น่าจะเหลืออยู่ถุงเดียวกินแบบประหยัดเพื่อนๆ โอ้ยอยากกินไข่ไก่ผักต้ม กินผักสดมานานแล้วอยากกินผักต้ม เปลือกก็หนานะ ไข่ห่านเนี่ยเปลือกหนาหนา ไข่ขาวแข็งแข็ง หนึบหนึบหนาไม่ใช่แข็ง อร่อยเนาะ ดูไข่แดง ไข่แดงของเขาก็จะ รู้สึกว่าจะเข้มข้นกว่าไข่ รู้สึกว่าจะเข้มข้นกว่าไข่ไก่เนาะ เหนียวเหนียว เข้มข้นมันมัน อร่อยกว่า ไข่ห่านอร่อยกว่าไข่ไก่ รู้สึกคือแบบว่า ความเข้มข้นนะ เข้าใจไหมแบบว่าเหมือนกับว่า กะทิมันกับไม่มันนะเข้าใจไหม รสชาติแตกต่างกันอยู่ถ้าเอามาต้มอย่างนี้นะถ้ามาทำวันนั้นทำไข่เจียวไข่อะไรไม่แตกต่าง เหลือไม่กี่ฟอง เหลืออีกไม่กี่ฟองเอาไปทำไข่เค็มดีไหม มืดสนิท ไม่ถึง5 โมงมืดสนิทเนาะ วันนี้กินข้าวรอบเดียว ว่าจะลองทอดไส้กรอก พรุ่งนี้ค่อยทอด ได้วันเดียวเอง ความอร่อยมันอร่อยอยู่แล้วแหละแต่มันไม่เปรี้ยว ไส้กรอกใหญ่เนาะ พอยายชิมก่อนค่อยยัดไส้นะชิมความเข้มข้นก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาชิมกัน ไม่ได้เอากระดาษมา ส้มกระป๋องหนึ่งเหลือแค่นี้แล้วนะ2 วัน 2 <laughs> วันเหลือแค่นี้ละ เมื่อวานข้างบ้านมาซื้อไข่ ขอแบ่งซื้อยายบอกไม่ขายแล้ว แต่ยายให้เขาไป6 ลูก แข็งดีจังเลย โอ้ย ขนาดฉีกออกก็จะไม่ออกเลยเนี่ย ว่าจะฉีกออกว่าจะเอาไปให้แฟนยายชิมแฟนยายไม่เคยกินแบบต้ม เคยกินแต่เอาไปทำแบบ ทำขนมทำอะไรเงี้ยนะ เราจะเอาไปชิมหน่อย แต่ว่า ถ้าเราไม่ได้ชิม สองอย่างรวมกันก็ อาจจะ ไม่รู้ความแตกต่างนะเราชิมพร้อมกันสองอย่างนะ แตกต่างกันเยอะมากเลย อันเนี้ยอร่อยดี นึกถึงพอมากินไข่เนี้ยนึกถึงสมัยเด็กๆสมัยเด็กยายคิดว่ายายก็กินไข่เป็ดเยอะนะสมัยก่อนเลี้ยง พ่อแม่เลี้ยงเป็ดเนาะ สมัยก่อนกินไข่เป็ดเยอะกว่าไข่ไก่นะ มันชอบไปแอบ ไข่ไปตามซอกต้นไม้อะเนาะสมัยก่อน เป็ด ไข่ไปเจอทีโอ้โหเยอะเลย ไปกันแน่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอคุย กับ FC แป๊บนึง นี่สายยาว ไป คิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ